แตงสองใบจะขายไหมน้องก็คือนมสองลูกนึงไงไวพจน์ร้องอ่ะ แตงรังสิตไปติดบางปะอินพหลโยธินของกินไม่น้อยอ่ะ แตงสองใบจะขายไหมน้อง เจ้าของแตงมาถือไม้พองมาด้วย หัวมันไง แตงสองใบจะขายไหมน้อง แตงเนี่ยเห็นไหมเนี่ยห้อยๆอ่ะแตง <laughs>
แล้วขายไหมเนี่ยยายอะ
ขายหาเลยแตงเหี่ยว แตงสองใบจะขายไหมน้องเนี่ยเพลงเนี้ยโคตรเพราะเลยแตงรังสิตเนี่ย คนไม่ค่อยเปิด สองใบจะขายไหมน้องแต่ก่อนป่าเขาไปติดบางปะอินน่ะเขาขายข้าวต้มโต้รุ่งกันนะโอ้ยข้าวต้มตักร้อนๆเลยควันโกโก้ป๋าบอกเอาร้อนๆหน่อยร้อนๆหน่อยแม่ค้าบอกก็ร้อนแล้วไงเนี่ยอ้าวยังไม่ร้อนอีก ก่อนรถมาติด รถไปไม่ได้ต้องติดเวลา ไปกินข้าวต้มกำลังติดนี่นะ มีกุ้งแห้งยำ มีหัวไชโป๊ยำ ไม่รู้ว่าไปกินข้าวต้มคนละถ้วยสองถ้วย เขาตักมาในหม้ออ่างๆอ่ะก็ร้อนนะป๋าบอกเอาร้อนๆหน่อยร้อนๆหน่อย ก่อนไปติดกันตรงนั้นน่ะรถติดเป็นแถวเลยยาวยืดเลยจอด คนขึ้นหลังคารถจะเง้อดูกันใหญ่เลยว่ารถติดยาวแค่ไหนวะ ขึ้นหัวรถเนี่ยดูกัน